สวัสดีครับนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องของลุงอยากเล่า นะครับ วันนี้ก็นำพระสมเด็จนะครับนะมาให้ชมกันอีกองค์หนึ่ง ประวัติองค์นี้นะครับนะก็ เมื่อปี 2556 นะครับ ผมก็ได้ มีโอกาสนะครับ ไปรับพระนะครับจาก ท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับท่านหนึ่งนะ ก็ได้พระมาจำนวนหนึ่งนะครับ เพื่อมาทำบุญสร้างโบสถ์นะครับ ตอนนี้พระเราก็ แจกจ่ายไปเยอะแล้วนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ องค์นี้จะเป็น สมเด็จ หลวงปู่ ภูนะครับนะครับหลายท่านก็บอกสมเด็จหลวงปู่ภูวัดอินทร์ ก็ องค์นี้นะครับจะเป็นองค์พิเศษที่ได้มานะครับ เราสู่กันฟังนะครับว่า เขาจะเป็นเหมือน ฝังอยู่ในแบบ ก้นจานนะครับ กลมๆเหมือนก้นจาน แล้วก็จะมี เนื้อผง แล้วก็จะมีพระ หลายๆแบบนะครับ ฝังลงไป อยู่ในแผ่นกลมๆเหมือนก้นจานนั่นนะครับนะ ก็ได้ชิ้นที่แตกมานะครับ ชิ้นที่แตกมาก็จะมี หลวงปู่ภูเป็นรูปเหมือนนะครับ องค์ใหญ่ๆอยู่ตรงกลาง แล้วก็ มีสมเด็จแบบนี้นะครับ อยู่ข้างๆมีนางพญา เป็นพระนางพญาเป็นเนื้อผงหมดเลยนะครับ เป็น สมเด็จแบบนี้ก็จะมีติดมา2องค์นะครับ แล้วก็มีนางพญา ตอนนี้แบบนี้ก็เหลือองค์เดียวแล้วนะครับนะให้กับสมาชิกไปแล้ว1องค์ องค์นี้ก็เหลือองค์เดียว แล้วก็มีรูปเหมือนของหลวงปู่ภูนะครับ ก็ เอาเลื่อยฉลุเลื่อยเข้าไว้นะครับเดี๋ยววันหลัง แต่ผมเริ่มอัดกรอบไปแล้วนะครับ เอามาทำคลิปก็คงลำบาก จะมีแสงสะท้อนนะครับเพราะเลยก็เลย ไม่ได้มาลง แต่ว่าองค์นี้นะครับไม่ได้ใส่กรอบก็เลยนำมาให้ชมกันเป็น สมเด็จนะครับ ข้างยันอุนะครับนะก็จะมียันสองข้างเลย อกเขาก็จะเป็นร่องๆนะครับ ฐานสูง12 ชั้นนะครับนะฐานสูงมาก แล้วก็มีข้างยันอุ องค์นี้ก็จะเป็น องค์หนึ่งที่แกะออกมานะครับ จากก้นจาน ซึ่งมันแตกไปชำรุดไปเนี่ย ได้มาแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับนะ ก็คือเป็นพระที่ฝังอยู่กับ แผ่น ผงเหมือนก้นจานใส่ก้นจาน ทำผงลงไปแล้วก็มีพระแปะลงไปอีกนะครับ องค์นี้ก็แกะออกมานะครับ ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะมีลักสีแดงแดงมีลักลงลักแล้วก็ทาทอง องค์นี้ก็จะทาทองสวย ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้เป็นเนื้อพระผงสมเด็จเลย นะครับเนี่ยก็ แกะมันก็จะขาวๆแบบนี้เลยนะครับนะ ก็ค่อยๆแกะนะครับก็มีรอยบิ่นบ้างมีตามมุม ซึ่งติดแน่นนะครับเราก็ค่อยๆแกะออกมา ก็ได้มาแค่2องค์นะครับให้เพื่อนสมาชิกไปองค์หนึ่งแล้วเหลือองค์เดียว เหลือแบบนี้องค์หนึ่งเหลือนางพญาองค์หนึ่งเดี๋ยวจะทำคลิปนางพญาให้ชมอีก ต่างหากนะครับอีกคลิปหนึ่งเป็นนางพญา หลวงปู่ภูนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ ลงรักสวยงาม เห็นไหมครับ ลงรักทาทองสวยงามมากนะครับเดี๋ยวมาชมสเต็ป กลางๆกันนะครับ สเต็ปกลางๆที่มีความ คมชัดขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็จะหาพระมาให้ชมกันนะครับนะบ่อยๆนะครับพอมีเวลาว่างเว้น เราก็จะนำพระมาให้ชมกัน นี่นะครับนะ ตอนนี้ก็คือ คมละเนี่ยภาพใกล้สุดแล้วนะครับ แต่มีแสงสะท้อนซึ่งเป็นทองนะครับทองที่ทาไว้ บนเส้นซุ้มนั้นก็จะมีผิวเปิดออกไปนะครับตามพระพักตร์เล็กน้อยที่ผิวเปิดนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็น ลงรักแล้วก็ทาทอง เนี่ยนะครับ สวยงามมากนะครับเป็นองค์ที่ยังสมบูรณ์นะครับพร้อมครองใช้เลยนะครับองค์นี้นะครับ เป็นองค์ที่หายากเพราะว่าเขาติดอยู่กับก้นจานนะครับซึ่ง ก็จะมีแค่องค์สององค์เท่านั้นนะครับที่เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมมีแบบชุดเต็มนะครับก้นจานเต็ม วันหลังจะลงคลิปให้ชมอีกสักหนึ่งคลิป ที่ได้มาเต็มๆนะครับซึ่งมีพระหลายรูปแบบ อยู่ในก้นจานนั้นนะครับซึ่ง ก็สร้างขึ้นในสมัยหลวงปู่ภูวัดอินทร์นะครับ ตามประวัติศาสตร์นะครับ องค์นี้ก็นำมาให้ชมกันถึงความสวยงามเห็นไหมครับคราบ ลงรักทาทองเป็น ความเก่ายุบย่นหมดละ เอาชมด้านหลังกันบ้างนี่นะครับ ด้านหลังเนื้อหาก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ มีมวลสาร เป็น ผงขาวๆนะครับเป็นเนื้อผงขาวๆ แกร่งๆนะครับแล้วก็มีมวลสารละเอียดละเอียด ในองค์พระในเนื้อพระเนี่ย นะครับเราจะส่องลงไปเราก็จะเห็นสีดำสี แดงเม็ดเล็กๆๆนะครับก็จะมีมวลสาร ซึ่ง องค์นี้นะครับเป็นหลวงปู่ภูวัดอินทร์นะที่ เขาบอกมานะครับผมก็ไม่สันทัดนะครับเพียงแต่ว่า ตามคำบอกเล่านะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังว่า เราได้มา เป็นแผงก้นจานนะครับซึ่งมันแตกบินหักไปเราก็มาแกะเอาได้พระ 2-3 องค์ นะครับได้พระเนี่ยทั้งหมด3องค์แล้วก็เป็นรูปเหมือนหลวงปู่ องค์หนึ่งนะครับ ซึ่งเริ่มอัดกรอบไปแล้วแต่ก็ไม่ได้คล้องใช้เพราะเป็นองค์ใหญ่ เดี๋ยววันหลังนะครับผมจะแกะกรอบมาให้ชมกันนะครับนะสำหรับ หลวงปู่ภูวัดอินทร์ตรงนี้นะครับ เอามาชมสเต็ปใกล้ๆกันนะครับ ชมสเต็ปใกล้ๆกันบ้าง นะครับสเต็ปใกล้ๆนี่ ให้เห็นเลยนะครับว่า ลงทองหนานะครับ ลงรักแล้วก็ ทาทองหนาสวยงามมากนะครับทองจะสวยงามมากเนี่ยพระเกศจะยาว เสียนใบหูสองข้างนะครับ นี่ องค์พระนะครับตรงกลางก็จะมี ร่องๆนิดนึงนะครับมีร่อง กลาง แล้ววงแขนนะครับหักเป็นเหลี่ยมนะครับหักมุมเป็นเหลี่ยมเลย นะครับนี่หลวงปู่ภูวัดอินทร์นะครับ อันนี้ยันอุสองข้างนะครับอันนี้ข้างซ้ายนี่จะชัดเจนนะครับเป็นตัวอุชัดเจน ทองนี่สวยงามมากนะครับ ข้างนี้ก็เป็นอุเหมือนกันนะครับแต่ขาดหายไปยุบย่นขาดหายไป ฐานดูฐานนะครับ ฐานก็มียุบหายไป ช่วงหนึ่งนะครับเนี่ยตรงนี้หายไป นะครับเราจะเห็นถึงความเก่าของพระนะครับว่า มีความเก่ามาก ตาม อายุของเขานะครับนะเขาหลวงปู่ภูวัดอินทร์ก็ หลายสิบปีนะครับนะ พระก็อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับเนี่ยฐาน เส้นซุ้มนะครับเนี่ยเส้นซุ้มขาด จุบย่นขาดนะครับซุ้ม สวยงามมากนะครับ เอามาชมด้านหลังกัน เชื้อดูเนื้อหาด้านหลังนะครับนี่นะครับ เนื้อหาด้านหลัง เนื้อหาก็จะเป็น มวลสารพระสมเด็จเลยนะครับมีสีแดงๆสีดำสี เทาๆขาวๆอยู่ในเนื้อพระนะครับเนี่ยนะครับเนี่ย เราถ้าเราส่องลงไปก็จะเห็นมวลสาร ติดเต็มไปหมดนะครับอยู่ในเนื้อเลยนะครับ อันนี้แกะออกมานะครับด้านหลังเลยเป็นสีนี้นะครับไม่ได้ลงรักทาทอง เพราะฉะนั้นเราก็ อยากจะบอกว่า ด้านหลังก็จะเป็น เหมือนเนื้อใหม่ๆขาวๆนะครับ แต่พระนี่ก็หลายสิบปีนะครับหลายสิบปี นะครับเนี่ยอย่างเช่น ดูฝั่งนี้นะครับเห็นไหมครับ สวยงามมากๆนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ หากชอบกดไลค์หากใช่กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ